สวัสดีครับวันนี้ Navigator นะครับจะนำเสนออีกหนึ่งโมเดลนะครับที่เป็นโมเดลยอดฮิตของทางเรานะครับชื่อโมเดลว่า Desert Cruiser นะครับของ Wild Land นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการใช้งานกันดีกว่าว่าใช้งานยังไง ขั้นตอนแรกนะครับปลดตัวล็อกทั้งหมดสี่จุดนะครับมีด้านหน้าหนึ่งจุดด้านข้างสองจุดนะครับแล้วก็ด้านหลังอีกหนึ่งจุดนะครับ เราปลดให้หมด เมื่อทำการปลดตัวล็อกออกหมดแล้วนะครับทั้งสี่จุดนะครับแล้วทำการผลักเข้าไปเลยนะครับผลักแรงๆ ผลักไปเลยอ่าทีนี้โช้คไฮดรอลิกก็จะทำงานนะครับ ปึ๊บ แล้วก็ชักบันไดขึ้น ประมาณนี้ครับแล้วก็ไปเกี่ยวไว้ แล้วก็เช็คความแข็งแรงของบันได อ่าทีนี้เราไป ทำงานข้างบนดีกว่า รูดซิปออก รูดซิปออก แล้วก็ยก ยกขึ้นนะครับตัวนี้ โดยที่ปลดล็อกตัวนี้ก่อน ปลดล็อกตัวนี้ ยกขึ้นทางแก๊ก แล้วเราก็มายกขาค้ำด้านหน้าขึ้นนะครับ โดยการปลดตัวนี้ ยกขึ้นไป อ่ะโอเค แล้วจะเหลือตัว ขาค้ำของหลังคาอีกทีนึงนะครับเพื่อที่จะได้หลังคาตึงเป็นทรงสวยนะครับ นี่ครับ ยื่นให้ตึงๆล็อกปุ๊บมีอีกชั้นหนึ่งยื่นให้ตึงๆล็อกปุ๊บ รูดซิปปิดเพื่อความสวยงาม เพียงเท่านี้นะครับก็เสร็จเรียบร้อยเป็นการกางเต็นท์ที่รวดเร็วมากเปิดหน้าต่างออกบานใหญ่ ให้ระบายอากาศได้ดีขึ้น บอกเลยเต็นท์ตัวนี้โคตรเย็นเลย เปิดออกมาหมด เย็นมาก เหมาะสำหรับลูกค้านะครับที่มีขนาดครอบครัวประมาณสองคนยังไม่มีลูกเล็กนะเพราะเป็นขนาดหนึ่งเมตรสี่สิบและมีอีกไซส์หนึ่ง หนึ่งเมตรยี่สิบนะครับได้สำหรับว่า คู่สามีภรรยากำลังดีครับถ้าลูกเล็กผมคิดว่าน่าจะเบียดนะถ้าจากไซส์ผมนะครับ ตัวเต็นท์นะครับของโมเดลนี้นะครับจะมีขนาดความกว้างหนึ่งเมตรสี่สิบแล้วก็หนึ่งเมตรยี่สิบนะครับตัวที่นอน Memory Foam นะครับความหนาเจ็ดเซนนะครับนอนนุ่มสบายเลยทีเดียวตัวเต็นท์ติดตั้งไฟ แอล อี ดี built-in ภายในให้นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานก็ง่ายๆเลยครับเสียบสาย ยู เอส บี จบเลย ตัวนี้ก็จะเป็นเสร็จแล้ว แค่นี้เลยครับแล้วมีช่องเก็บ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเปิดไว้สำหรับระบายอากาศให้อากาศโฟขึ้นตอนนี้ลมเย็นมากเลยถ้านอนกลางวันยังไม่มีแมลงรบกวนนะครับผมแนะนำเปิดมุ้งออกไปเลยเย็นจริงเย็นมากๆลมถ่ายเทดีเหมือน นอนอยู่กลางพื้นที่โล่งๆครับ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ คนไทยเลยสำหรับบ้านเราเมืองร้อนส่วนประตูตัวนี้แนะนำให้ซุกไว้นี่ จะได้ไม่เกะกะ ตัวเต็นท์นะครับมีถุงใส่รองเท้านะครับให้สองถุงนะครับสำหรับคู่สามีภรรยาเลยครับตัวนี้ตอบโจทย์เลยขึ้นเต็นท์จะได้รองเท้าไม่หาย อ่า แล้วการนอนนะครับหนึ่งเมตรสี่สิบจะอยู่ประมาณนี้ สองคนผมกับแฟนนี่สบาย ไม่เบียดบอกเลยเมตรสี่สิบนี่ไม่เบียด ถ้าสองคนนะ แต่ถ้าลูกเล็กนอนได้อยู่ แต่ผมคิดว่าน่าจะเบียดนิดนึง ก็ถ้าหากสนใจเต็นท์โมเดล Desert Cruiser หรือโมเดลต่างๆของ Navigator นะครับ ผลิตภัณฑ์ต่างๆของเราเข้าไปดูที่ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท navigator thailand ดอท คอม นะครับ ขอฝากไว้ด้วยนะครับ